บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ กับคนที่มันไม่เคยจะห่วงใย ว่าเราจะเป็นจะตายไม่เคยสน เก็บอาการเอาไว้ข้างใน ไม่ให้ใครรู้ว่าใจมันร้อนรน เหมือนคนไม่มีวิญญาณ แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาง ฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไป แม้ไม่มีเธอ แผล ในใจ เธอ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุด ไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็ง พอ บอกตัวเองต้องอยู่ให้ไหว แม้ต้องเดินคนเดียวตลอดไป ไม่เป็นไร ขอแค่รักตัวเอง แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาง ฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไป แม้ไม่มีเธอ แผล ในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุด ไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งพอ แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาง ฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไป แม้ไม่มีเธอ แผลในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งแผล ในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็ง พอ สวัสดีครับเพลงไม่นานก็ชินนะครับ อ่าสำหรับเพลงนี้นะครับส่วนมากจะเป็นการตีคอร์ดนะครับผม อ่าเริ่มแรกจะเป็นการเกานะครับผมถ้าการเกาเริ่มต้นสำหรับอ่า ผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับวิธีการเกาแบบง่ายๆนะครับก็เน้นการดีดลงครั้งหนึ่งนะครับ ดีดลงแล้วก็ดีดเส้นที่สามเส้นที่สองนะครับผมอย่างนี้นะครับ สาม สอง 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 ส ม สอง สาม สอง
แม้ว่าความเจ็บช้ำ
ดีดลงครั้งหนึ่งนะครับผม
เจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหว
ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีการตีคอร์ดนะครับ ก็เน้นการตีเต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับ ถ้าเป็นจังหวะเต็มห้องก็จะเป็น ลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ถ้าเป็นครึ่งห้องนะครับ ก็จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง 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 ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ